สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลท่านได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ไม่นานแสงทองผ่องอำไพ จะสาดส่องทั่วท้องฟ้า แสงแห่งความจริงที่เที่ยงแท้จะส่องตรงลงมาบนปฐพีแสงแห่งความดีและแสงแห่งความ หวังอันงดงามซึ่งหลายๆคนรอคอยจะสาดส่องลงมาสู่ดินแดนบ้านกกอกเพื่อทำลายความเกลียดชัง ความเชื่อที่ผิดๆที่เข้าครอบงำจิตใจของคนทุกผู้ทุกนาม มานานแสนนานให้สลายมลายหายไป บัดดลขอยกความดีที่เกิดขึ้นให้แก่ทุกท่านที่เชื่อในความดีเพราะความดีชนะทุกอย่าง หลังจากนั้นนะครับท่านทนายสมเกียรติได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อีกว่า ได้ข่าววัดจะออกแถลงการชี้แจงความจริงเรื่องตัวแทนวัด หลานแล้วจ้าปล.เดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับทุกท่าน หลังจากนั้นนะครับท่านทนายสมเกียรติได้โพสต์อีกว่าในวันที่สื่อเป็นผู้ทำลายนับแต่โบราณมาการรบราฆ่าฟันกันเพื่อผลประโยชน์อะไรสักอย่างของคนเช่นการแย่งดินแดนทรัพยากรและอื่นๆมักจะใช้กำลังประหัตประหารกันเพื่อเอาชนะใช้อาวุธทำลายล้างเข้าต่อสู้กันจนอีกฝ่ายต้องย่อยยับอับปราชัย มาถึงในวันนี้การแย่งชิงผลประโยชน์มีการใช้อาวุธชนิดใหม่ที่เรียกว่าสื่อ เป็นอาวุธพิฆาตอีกฝ่าย ให้สูญสิ้นทุกอย่างได้ในพริบตา โดยไม่คำนึงถึงวิธีการ ว่าจะชอบธรรมหรือไม่เพราะขาดจิตสำนึก ขาดความเป็นคนไปเสียแล้ว คนที่ใช้สื่อ เมื่อไม่มีความรู้สึก ใดๆในการมองเห็นคนเป็นคน เป็นเพื่อนร่วมชาติ ก็เน้นย้ำในการใช้อาวุธพิฆาตนี้ อย่างไม่ปราณีปราศัยทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่การดึงพระดึงวัดมาสนองผลประโยชน์ของตน แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นสงครามอะไร คนที่ต้องรับกรรมคือประชาชนตาดำๆที่ไม่มีทางสู้ คิดแล้วเศร้าใจสิ้นดี อีกโพสต์หนึ่งนะครับของท่านทนายสมเกียรติได้โพสต์ไว้ว่า เรียนทุกท่านผมได้รับทราบว่าขณะนี้ทางวัดมีงานบุญใหญ่สืบเนื่องจากวันมาฆบูชาที่ผ่านมาทางวัดเห็นว่าไม่เหมาะสมกับการแถลงคำชี้แจงในเรื่องดังกล่าวในวันนี้ ผมได้รับแจ้งจากพี่ที่วัดแล้วทราบว่าขณะนี้เรื่องทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนและระเบียบของทางวัด คาดว่าทางวัดน่าจะชี้แจงข้อสงสัยทั้งหมด ในวันสองวันนี้ครับ ช้าๆได้พระเล่มงามขอให้เป็นไปตามระเบียบวัดรอฟังจาก ทางวัดโดยตรงนะครับ ผมไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆได้ครับและหากแจ้งอะไรไป แทนวัดก็จะเป็นการไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงปล.ผมก็รอคำชี้แจงเช่นกันอย่าเร่งหรือคาดการณ์ใดๆไปในทางที่ไม่ดีเลยนะครับขอบคุณครับ เรียนวิชาสอบสวนลุงพลอุ้มชมพู่สำนวนผูกโยงเรื่องราวของโฆษกเงานายอัจฉริยะ ดูมั่วซั่วเหลือเกินยิ่งมาเจอหลายโพสต์แปลกๆของผมตอนนี้ท่านสุวัฒน์ใจเย็นขึ้นจับตามหลักฐาน ไม่ดุเหมือนก่อน และไม่กล้ากำหนดวันจับแล้ว ถ้าลุงพลจะถูกจับคือ 1. ทำคนเดียวอุ้มน้องชมพู่ขึ้นเขาไปกลับ 3-4 ชั่วโมงแต่ลุงต้องไปรับส่งพระช่วงนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ 2. อุ้มน้องชมพู่มาบ้าน ที่ไม่มีฝาบ้าน คนอื่นย่อมมองเห็น ให้ลูกเมียดูแล แต่ทุกคนไปตามหาเด็กก็ต้องมัดมือเท้า ใช้ผ้าปิดปากเด็กใช้ผ้าคลุมตัว3 วันจนเด็กตายก็ต้องมีรอยรัดที่แขนขาและปากจึงไม่ใช่อีก 3. ลุงอุ้มเด็กให้คนที่เอารถมารับอีก2 คนก็เป็นไปได้แต่ต้องมีคนเห็น และตำรวจจับ2 คนนั้นได้ ถ้าจับคนร่วมมือไม่ได้ก็จับลุงไม่ได้สำนวนอ่อนศาลไม่ออกหมายจับให้แน่ ถ้าลุงอุ้มเด็กใส่รถ ไปด้วย ค่อนวัน พระและคนอื่นก็ต้องเห็น จะจับลุงพล ที่ไม่ได้อุ้มน้องชมพู่ทำไมหรืออัจฉริยะ สวัสดีครับ บทความจากวีระหลงสมบุญ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับลุงพลนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่า นั่นสินะ เหมือนร่วมมือกันยัดเยียดข้อหาให้ลุงพล โดยเฉพาะนายอัด ชอบยัดข้อหาให้ลุงจริง ยายน่ะเกลียดขี้หน้ามันจริงนะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเอาน่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้อนตัวกระวนกระวายอย่าเพิ่งดิ้นตำรวจเขาไม่ใช่อยู่ๆจะมาจับใครใส่คุกง่ายๆ พยานหลักฐาน ถ้าเขาไม่มีจริงๆ แน่นจริงๆเขาไม่ซีซัวจับหรอกน่าใจเย็นๆไม่ต้องถึงกับตำรวจหรอกแค่ประชาชนคนธรรมดาที่ติดตามข่าวตั้งแต่แรกก็พอรู้ว่าใครเป็นคนร้ายใครมีพิรุธเยอะที่สุด ใจเย็นๆกันนิดนึงนะ อย่าเพิ่งดิ้นกันกินข้าวให้อิ่มนอนให้สบายแล้วตื่นขึ้นมา กับเช้าวันใหม่เหมือนเสี่ยโป้ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าลุงพลจะทำได้ ถึงจะไม่เคยเห็นและรู้จักก็ตาม ถัดมานะครับบอกว่า บอกให้นะลุงไม่ได้เป็นคนทำ Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ หยุดรังแกชาวบ้านที่ไม่มีทางสู้ได้แล้ว ได้ยินข่าวว่าจะมีการฟ้องย่าอาชิฟอกเงินแกรับจ้างรำแก้บนนะครับ คนที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือนับถือพญานาคเขาก็จ้างย่าอาชิเพื่อรำแก้บน การที่จะเรียกว่าการฟอกเงินก็คือเช่น 1. ค้ายาเสพติด เงินหมุนเวียนในบัญชีหลายล้านบาท 2. การพนันนำเงินที่ได้จากบ่อนต่างๆฟอกเงิน โดยทั่วไปหมายความว่าทำให้สะอาดหรือทำให้หมดมลทินซึ่งมีความหมายในแง่ดี แต่การฟอกเงินเป็นการกระทำด้วยประการใดๆเพื่อปกปิดหรืออำพรางลักษณะที่แท้จริง การได้มา แหล่งที่ตั้ง การจำหน่ายการโอนการได้สิทธิ์ใดๆการฟอกเงิน มี 3 ขั้นตอนเริ่มจากการนำเงินสดเข้าระบบ ซึ่งอาจเป็นบัญชีธนาคารในต่างประเทศ ที่มีกฎหมายคุ้มครองความลับลูกค้า ขั้นที่ 2 คือการกลบเกลื่อนร่องรอยเพื่อให้ไม่สามารถสืบหาแหล่งที่มาของเงินได้ และขั้นตอนสุดท้าย คือการนำเงินเข้าสู่กระเป๋า เจ้าของเงินสกปรกที่แท้จริง #โดยผ่านฉากหน้าการทำธุรกิจที่ถูกกฎหมายการฟอกเงิน คือหลายล้านบาท หรือนำเงินที่โกงจากธุรกิจ นำมาเพื่อให้ถูกกฎหมายมากขึ้น เงินที่พวกเขาได้มาก็คือรับจ้างรำเป็นเงินบริสุทธิ์ไม่ได้ปล้นฆ่าหรือโกง จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนที่เป็นแฟนคลับลุงพลนะครับและแฟนคลับย่าน้องอาชินะครับได้มาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสงสารย่าอาชิคนถัดมานะครับบอกว่าป๊าดถึงว่าได้เป็นทะแนะยังไม่รู้อีกเหรอแปะคำว่าฟอกเงินเป็นยังไงถัดมานะครับบอกว่า แน่จริงใครมีรายได้ฟ้องให้หมดสิเหนื่อยใจแทนชาวบ้านแท้จากที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุขเดี๋ยวนี้จะลุกเป็นไฟแล้ว กี่เดือนแล้วที่มีแต่ข่าวบ้านกกอกทุกวันสงสารชาวบ้านถัดมานะครับบอกว่า ให้มันฟ้องไปรังแกได้แค่คนจนๆกว่ามันแค่นั้นแหละ ถัดมานะครับบอกว่าทีคนจะไปออกรถใหม่ไม่ไปดูเขาว่าเอาเงินไหนมาออกรถ จนใส่รองเท้าผิดคู่ไปถัดมานะครับบอกว่าสงสารย่าอาชิแกนิสัยดีมากพูดจาน่ารักนิสัยดีเป็นผู้ใหญ่น่านับถือ